ครับ สวัสดีครับ ผมช่างเดดินแดงนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ กับสินค้า product กล่องไฟ ATAKA นะครับ ซึ่งทุกคนก็ได้เจอ หน้าตาของเขาแล้ว ยังอยากรู้อยากสัมผัสอะไรครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำในวันนี้นะครับ ว่ามันใช้งานยังไง ติดตั้งโปรแกรมยังไง มีอะไรมาให้มาบ้างใน product ของเขานะครับ อันนี้นะครับ ถ้าเราซื้อมาสั่งซื้อมาตามตัวแทนตามออนไลน์ทั้งหลายนะครับ ก็จะได้มาเป็นลักษณะอย่างนี้กล่องไฟนะครับ เราแกะกล่องมาก็จะมี นี่นะครับ เป็นมา product สวยๆอย่างนี้นะครับ จะมี กล่องไฟนะครับ สีฟ้านะครับน้ำเงินนี่นะครับ กล่องไฟนะครับ ที่มีพร้อมมาให้คือ โปรแกรมนะครับ อยู่ในแฟลชไดรฟ์เลยโปรแกรมนะครับ แล้วก็ ปลั๊กเปลี่ยนโหมดนะครับ กล่องไฟ ATAKA นะครับ มี 4 โหมด 4 กราฟอยู่ในกล่องใบนี้นะครับ ก็คือเหมือนมีกล่อง 4 ใบ อยู่ในกล่องใบเดียวนะครับ สามารถเลือกปรับได้ 1-4 นะครับ แล้วก็ สายจูนนะครับ มีมาให้เลย นะครับ สายจูนมีมาให้เลยในกล่องนะครับ ซื้อ 10 ใบมี 10 เส้นนะครับ กล่องละ 1 เส้นให้ไปเลยนะครับ เพื่อนๆถามกันมาเยอะครับ อันนี้คือสายอะไรนะครับ อันนี้คือสายไว้สำหรับต่อ Quick Shift นะครับ ซึ่งไว้ใช้ในฟังก์ชันในอนาคตนะครับ ทางผู้ผลิตเขาก็เตรียมไว้ให้เรานะครับ แล้วก็อย่าลืมสติกเกอร์นะครับ ไปติดที่รถนะครับ เห็นว่าทางผู้บริหารแจ้งว่าติดสติกเกอร์จะได้ทองนะครับ
ไว้รอฟัง
ไว้รอฟังไว้รอฟัง นะครับผมก็จะมาเริ่มนะครับนี่ก็คือกล่องไฟนะครับที่ให้มานะครับ สายจูนนะครับ อันดับแรกนะครับ เราต้องมาทำการติดตั้งโปรแกรมในคอมพิวเตอร์ของเราก่อนนะครับ เดี๋ยวนี้วิธีการติดตั้ง เวลาเพื่อนๆได้แฟลชไดรฟ์มาแล้ว อย่าเพิ่งเสียบไปที่คอมพิวเตอร์นะครับ เราไปทำการปิดแอนตี้ไวรัสในเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราก่อน เพราะไม่เช่นนั้นเราเสียบแฟลชไดรฟ์เข้าไปเสร็จปุ๊บ คอมพิวเตอร์เราจะลบไฟล์ในแฟลชไดรฟ์ทันทีนะครับ เราก็เลยต้องปิดตรงนี้ก่อนเพื่อจะได้ไม่ไฟล์ของเราจะได้อยู่นะครับ ไฟล์โปรแกรมเราจะได้อยู่ เราเริ่มมาที่หน้าจอของเราก่อนนะครับ เห็นปุ่มสามเหลี่ยมด้านล่างนี้ไหมครับ เรากดขึ้นมานะครับ จะเป็นรูป โล่นะครับรูปโล่นะครับ Windows Security นะครับ ตรงโหมดนี้นะครับ ถ้าตรงนี้ไม่มีอยู่ในไอคอนตรงนี้นะครับ ให้เรามาใช้ตรงนี้ก็ได้นะครับ Search SEC นะครับ มันก็จะขึ้นนะครับ Windows Security นะครับ ตรงนี้เราใช้ตรงนี้ก็ได้นะครับ กดปุ๊บ เราเข้าไปที่ Virus Threat Protection นะครับ เราก็กดเลือก double click นะครับ ไปที่ Manage Setting นะครับ เพื่อทำการปิดมันนะครับ เห็นไหมครับ Real Time Protection เราก็ทำการปิดครับปึ๊บ นะครับ เราก็เลื่อนลงมาอันไหนที่เปิดอยู่เราปิดเลยนะครับ พอปิดเรียบร้อยเสร็จแล้วปุ๊บเราพับหน้าจอลงมาข้างล่างก่อนปั๊บ คราวนี้ เราก็นำแฟลชไดรฟ์เสียบไปในคอมพิวเตอร์เราได้แล้วนะครับ พอเสียบเข้าไปเสร็จปุ๊บโปรแกรมก็จะขึ้นมาเลยครับในแฟลชไดรฟ์ เราทำการ Copy นะครับ ลากลงมาที่หน้าจอเลยก็ได้ครับ Copy ลงมาที่ Desktop นะครับ แล้วเราก็กด double click ติดตั้งได้เลยนะครับ เวลาขึ้น Pop up ขึ้นมานะครับเราก็กด next next install นะครับแล้วก็ใช้เวลาสัก 2-3 นาทีนะครับในการรอในการติดตั้งนะครับ บางทีเพื่อนๆเจอปัญหาไม่ได้ปิดWindows Security นะครับเวลาเสียบแฟลชไดรฟ์เข้าไปเนี่ยมันอาจจะทำให้ไฟล์โดนลบโดยไม่ตั้งใจนะครับ ขึ้น Finish แล้ว แล้วกด Finish นะครับปุ๊บ ก็จะปรากฏไอคอนขึ้นมานะครับ ไอคอนโปรแกรม ATAKA ECU Pro 10.1 นะครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกเปิดขึ้นมานะครับ คราวนี้ หน้าโปรแกรมเป็นภาษาไทยบางเครื่องนะครับคอมพิวเตอร์ ตัวเลขเป็นภาษาไทยด้วยนะครับตัวเลขเป็นภาษาไทยด้วยไปทำการเปลี่ยนเลือกตรงนี้ก่อนนะครับ ไปที่ Control Panel นะครับ แล้วก็ไปที่ Regional นะครับ Clock and Regional ก็ได้ครับปุ๊บเราเลือกที่ Regional นะครับ ให้ตั้งตรงนี้นะครับ เป็น United States เท่านั้นนะครับถ้าตั้งเป็น Thailand ตัวเลขก็จะเป็นภาษาไทยนะครับตั้งตรงนี้ให้เป็น United States นะครับให้เรียบร้อยนะครับ ถ้าเครื่องใดเป็น United States แล้วก็ใช้ United States เหมือนเดิมครับ นะครับเราก็กลับมาที่โปรแกรมเราอีกครั้งนะครับ เราก็ถอดแฟลชไดรฟ์ออกได้นะครับ ครับสำหรับคนที่ไม่เก่งเรื่องการดาวน์โหลดนะครับการติดปัญหาในเรื่องการติดตั้งติดปัญหาในเรื่องการจูนนะครับไม่ถนัดนะครับ ทักมาใน LINE แอด ATAKA ได้เลยนะครับ เดี๋ยว ผมจะโทรหา แล้วให้ท่านเตรียมติดตั้งโปรแกรม AnyDesk นะครับกลับที่หน้าจอนะครับโปรแกรม AnyDesk ก็จะหน้าตาอย่างนี้ครับหาดาวน์โหลดได้ใน Google ทั่วไปเลยครับคำว่า ANDESK นะครับดาวน์โหลดแล้วติดตั้งในเครื่องคอมพิวเตอร์คุณเลยต่ออินเทอร์เน็ตให้เรียบร้อย เวลา ติดต่อมาก็คือแจ้งรหัสเลข AnyDesk ผมนะครับอยู่ที่หน้าจอเนี่ยก็จะแจ้งรหัสนี่นะครับแต่ละเครื่องก็จะไม่เหมือนกันก็จะ19อะไรก็จะแจ้งผมมา เสร็จปุ๊บผมก็จะอาจจะโทรไปหาหรืออาจจะแชทไปหาก็คือให้คุณเตรียมเลขนี้ไว้เดี๋ยวผมจะเข้าไปรีโมทเครื่องของคุณ ไปติดตั้งให้ไปแก้ไขปัญหาตรงนั้นให้นะครับจะได้เพื่อความรวดเร็ว ครับและนี่ก็เป็นวิธีการ ลงโปรแกรม ATAKA นะครับในคอมพิวเตอร์นะครับ วิธีการปรับตั้งค่าต่างๆ ที่ว่า ก่อนที่เรา ทำการเริ่มจูนนะครับ วิธีการเซตค่าต่างๆนะครับ ว่าเราต้องตั้งค่าตรงไหนบ้างที่ตัวเลขเป็นภาษาไทยทำยังไงให้เป็นตัวเลขอาราบิกทั่วไปนะครับ ผมก็จะบรรยายอยู่ในคลิปนี้ทั้งหมดแล้ว แล้วในคลิปต่อไปนะครับ ผมจะแนะนำวิธีการใช้งานกล่อง ATAKA ในหน้าเบื้องต้นก็คือในหน้าในกล่อง ATAKA มีหน้าปรับจูนอะไรบ้าง ใช้งานอย่างไรบ้าง ต้องเข้าใช้งานแล้วเราต้องไปตั้งค่าหน้าไหนก่อนบ้างนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าครับผม